สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่มอนลงครัว แม่มอนพาทำลงครัวเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิต้มปลาพี่น้อง มื้อนี้แม่มอนต้มปลา บ่ได้ไปสวนทุเรียนเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง บ่ได้รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก มื้อนี้บ่ได้ไป มื้อนี้กะวันพฤหัสแล้ว มื้ออื่นวันศุกร์ก็สิเอาบัตรสปอร์ตของลูกน้องเถ้าแก่ไปต่ออยู่ที่จันทน์พี่น้อง อันอยู่ที่ระยอง ขอโทษ นี่จะต้มปลาพี่น้อง แม่มอนสิต้มปลาเด้อมื้อนี้ค่ะ ต้มปลา ต้มปลาแล้วก็สิผัดกุ้งพี่น้อง สิผัดกุ้งกันกับหมูสามชั้นแน่ แล้วก็ใส่กะหล่ำ สิใส่กะหล่ำพร้อม แล้วก็มะเขือเทศพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังอันที่ว่าอันให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยเฮ็ดกินพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิป มันเป็นหวัดเลยเนี่ย <coughs> นี่อิหยังเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอฟซีทั้งหลายสิว่า ว้าย แม่มอนมื้อนี้คือบ่เห็นลงคลิปลงหยัง เป็นจั่งใดเนาะ สิว่าเนาะพี่น้อง มอนก็สิอันต้มน้ำ เฮือนกะ เฮือนครัวก็ฮกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันเฮือนครัวอยู่แบบ เฮาอยู่บ่อกุ้งพี่น้อง เฮาอยู่บ่อกุ้งมันก็สิอันนี้แน่ แบบเฮือนมันอยู่ในบ่อกุ้งพี่น้อง มันบ่แม่นเฮือนแท้ เฮาอยู่เฮือนเฮาอยู่ก็อยู่พุ้นแหละ อันนี้มันเฮือนอยู่บ่อกุ้งพี่น้อง ก็จะฮกแน่นะเฮือนครัวแม่มอน ก็บ่ถึงว่าฮกนะพี่น้อง ก็สิซอยอันนั้นบ่มีข่าพี่น้อง บ่มีข่าจักหน่อยก็สิไปซื้อข่ามา ข่าบ่มี เอาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเบิดหัว น้ำเดือดแล้วก็สิใส่ ให้น้ำเดือดก่อน ให้น้ำ แม่น ให้น้ำร้อนก่อน แล้วจั่งสิเอาหัวสิไค ข่าใส่พี่น้อง ใส่ที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิป เบิดมื้อ เมื่อวานนี้น้ำข้าวปุ้นให้อันแซลมอนเพิ่น เพิ่นมาหา เพิ่นมาหาให้เฮ็ดให้หลานพี่น้อง วันเกิดน้องมานาเพิ่น ก็เลยอัน เพิ่นมาหาก็เลยอันเฮ็ดพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นมาเนาะ ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องโลหนึ่งเลยนี่ โตละโล โตละโลบักใหญ่ปลานิล สิต้มส้มพี่น้องบ่แม่นต้มยำต้มส้ม เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ ต้มยำอันน่ะ ปลาอันต้มยำไก่แล้วว่า ไก่มื้อว่าสิไปสวนเลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเอามาต้มมื้อวานนี่พี่น้อง มื้อนี้ต้มปลา คือบ่คักในใจเอาไปล้างอีกก่อนคันเห็นมือเงือกมืองางก็แม่มอนบ่คักในใจ น้ำร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำร้อนแล้วก็ สิใส่อันนี้ นี่หยังอันนี้หัวสิงไค สามเสียก มันเดือดจักหน่อย มันร้อนจักหน่อยแล้วจั่งสิเอาปลาลงไปใส่ ครอบครัวใดก็สิเฮ็ดคือครอบครัวใดก็สิเฮ็ดคือกันแหละนะพี่น้อง แม่มอนก็สิเฮ็ดนะ น้ำฟดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแม่มอนสิเอา ปลาไปใส่พี่น้องบ่มีแต่ข่า เฮือนแม่มอนเฮ็ดกินบ่ได้พิถีพิถันเด้พี่น้องเอ้ยแบบว่า คือในนี้บ่มีก็บ่ใส่แต่จริงๆมันก็ต้องใส่นะพี่น้องแต่แม่มอนก็สิอั่น ส่ำนี้ ใส่นี่ก่อน หัวหอมพร้อมพี่น้องใส่หัวหอม แล้วบางคนเขาบอกว่าโอ๊ยอันนั้นเจ้าคือบ่ใส่อันนี้คือบ่ใส่มันบ่มีพี่น้อง มันบ่มีแบบว่าอั่น เราตื่นสวยแบบนี้น่ะก็เลยบ่ได้ไปร้านค้าร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ่อนี่แหละหากบ่ได้ไป มันต้มส้มมันก็ถือว่าใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้พี่น้อง ขอให้มีมะขาม เนาะ มีมะขามแล้วก็แล้วบัดนี้เราสิใส่ปลาพี่น้องเอ้ย สิใส่ปลา ปลา ตึงหนึ่งโต สองโต สามตอน สี่ตอนพี่น้อง อันที่เต็มหม้อ มันก็เฮ็ดกินแหละ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิไปอัน คือแม่มอนว่านั่นแหละ สิไปเอาบัตรกรมแรงงานพี่น้องขึ้น เอาบัตรกรมแรงงานไปต่อพี่น้อง ต่อ 3 เดือน คันบัตรสปอร์ตท่องเที่ยวนี่ไปต่อบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าเอาบัตรอันนี้น่ะไปได้พี่น้องเอ้ย แล้วมื้อวันศุกร์ แต่แม่มอนก็สิได้เดินทางไปเฮ็ดบัตรให้ลูกน้องเถ้าแก่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปสวนน่ะ สิตากกุ้งพี่น้องเอ้ย อันกุ้งกะเหลืองเบิดมื้อนั้น มื้อไปอันพี่สาวบ่อยู่เฮือน ไฟบ่มาเบิดมื้อ มื้อน่ะ แต่ว่ากุ้งน่ะเน่าเบิดพี่น้อง กุ้งจะว่าแดงยังคืงอยู่ มื้อนี้ว่ามีแดดแล้วก็สิลวก ลวกแล้วสิเอาไปตากให้เฮ็ดกุ้งแห้ง สิเอาไปเฮ็ดกุ้งแห้งพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด แก้ไขแนวใดก็บ่ได้ละ ไฟบ่มาเบิดมื้อ แม่มอนเพิ่นไปสวน เวลาต้มปลานี่ให้เอาปลาใส่หม้อแล้ว บ่ให้เอาช้อนอิหยังไปใส่เนาะ ลืม มันสิบ่ให้ใส่เลย เอาสิบ่ให้อันเอาช้อนไปนั่นเลย เพราะว่ามันสิคาวพี่น้อง ซ่าแม่มอนอันไปเรียก ไปเฮ็ดให้กับเขา เพิ่นสิบ่ให้อันเอาใส่เลย แต่แม่มอนลืมไปเอาช้อนไปวางนิดนึง หัวหอมคือสิบ่พอ ได้ใส่อีกก่อนหน่อยนึง เดี๋ยวน้อยก็สิใส่เกลือเนาะ หน่อยนึง ส่วนนี้ ใส่น้ำปลาแหน่หน่อยนึง โอเคแล้วค่ะ <coughs> เออ เนี่ย ปลาแดกลืมพี่น้อง เนี่ยปลาแดก ร้านเอาให้พี่น้อง ร้านเอาให้อันว่าปลาแดกนางมนต์เพิ่นไปเฮ็ดอัน ไปวันเกิดลูกเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ไปคราวหนึ่ง เพิ่นเอาปลาแดกให้พี่น้อง ปลาแดกอันนี้แซ่บๆ เพิ่นเคยเอาให้มื้ออันตอนนั้นเพิ่นให้สามขวดพี่น้อง แซ่บๆ แต่มันบ่มีกาเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ หาคันสิบอกให้พี่น้องมาเบิ่งว่าอันปลาแดกอันนี้แซ่บ กานั่นกานี่ มันบ่มีกาพี่น้อง เพิ่นคือสิบ่ได้แบบว่าบ่ได้โฆษณา เพิ่นสิบ่มี อย. แหละพี่น้อง แต่แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ มันเข้มข้นดี ใส่น้ำข้าวปุ้นเมื่อคืนนี่ไผก็ว่าแซ่บแซ่บ ใส่ส้มตำส้มตำก็แซ่บ บางเจ้ามันสิแบบว่ารสหยังล่ะ เขาสิมีน้ำตาล มีอันน่ะ มีอันมะขามเปียกอิหยังใส่นำเลย อันนี้บ่แม่น คือสิเป็นว่าปลาแดกล้วนๆ ผู้ใดคนอีสานหรือว่าคนลาวเนี่ยสิฮู้ดี คันกินแซ่บนี่พี่น้อง แซ่บ แม่มอนว่าเบิดนี่แหละ แม่มอนว่าสิสั่งเอา คือจั่งว่าเห็นอันน้องเชิมอิหยังเนี่ย สาวเชิม ได้กินปลาแดกของสาวเชิมอันนี้แหละ <laughs> กับข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นก็เดี๋ยวแม่มอนสิสั่งเอง สิสั่งอยู่ทางอันนี้เพิ่น ของสาวเชิมพี่น้อง สาวเชิมมาอิหยัง เห็นอยู่อันในกา สาวมนเพิ่นเอาข้าวปุ้นให้สามถุงพี่น้อง ข้าวปุ้นแห้ง มากิน แม่มอนก็บ่เคยกินข้าวปุ้นแห้งจักเทื่อพี่น้อง เฮาแบบว่า เฮาอยู่เมืองไทยนะ เฮาอยู่เมืองไทยมันมีข้าวปุ้นแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบแล้วจั่งซี้นะ บัดเอามากินมันเหนียวเหนียวดีนะ มันเหนียวแบบคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิสั่งเอา เดี๋ยวสิสั่งอยู่ ปลาแดกคือกัน แม่มอนว่าสิสั่งอยู่ ว่าสิสั่งกับสาวมน เพิ่นก็เลยเอาให้พี่น้อง ก็เลยให้ หากพี่สาวบ่ค่อยอยู่ คือสิบ่ได้เฮ็ดกินอยู่ดอกพี่น้อง สิสั่งกับสาวเซิมนี่ เพิ่นได้เฮือน เพิ่นออกเฮือนใหม่เด้อ ได้เบิ่งนะ เบิ่งอยู่เด้อ แม่มอนเบิ่งอยู่เด้อ ออกเฮือนใหม่ ลายเสื่อลายอันน่ะ สาดเพิ่นปูหั่น เข้าบรรยากาศอยู่ในเฮือนน่ะพี่น้อง เพิ่นปูอยู่ทางขึ้นเฮือนเพิ่น มันสิรับกันในอันนะ มันสิรับกันบ่อนอันทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ถูกต้องแล้ว น้องซำต้องถูกต้องเลยเด้อ แม่มอนเบิ่งอยู่ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
กล้ากินข้าวพี่น้อง ทำข้าวกินไปโรงเรียน เอา เอากิน แม่ตื่นเช้ามาภาระมันนี่ แม่มอนจั่งจะว่าบ่ได้ไปสวนพี่น้อง ก็สิเอาข้าวเอาหยังให้เพิ่นกิน เฮ็ดเรียบร้อย ให้เพิ่นไปโรงเรียน เอาคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อ คลิปนี้มาพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนแหน่เด้อ สำหรับวันพฤหัสค่ะ เออ มื้อนี้วันพฤหัสค่ะ สวัสดีครับพี่ยังลูก สวัสดีครับ นี่วันนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง บ่มีหยังหลาย สบายสบายพี่น้องเนาะ